จากอิทธิพลของฝนที่ตกหนักทางตอนบนของประเทศนะคะแล้วก็น้ำจากทางตอนเหนือเนี่ยเข้ามาสู่ในพื้นที่ของภาคกลางแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตในเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็การบริหารจัดการน้ำกันโดยเฉพาะเขื่อนหลักที่สำคัญก็คือเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเช้าวันนี้ค่ะเขื่อนเจ้าพระยายังคงการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ที่สถานี ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะปริมาณน้ำไหลผ่าน สองพันสามร้อยสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทำให้ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทจะต้องมีการระบายน้ำอยู่ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจนถึงณขณะนี้ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบเอ็ดเซนติเมตรแนวโน้มมีอยู่ในระดับทรงตัวค่ะส่วนพื้นที่นอกคันกั้นน้ำบริเวณท้ายเขื่อนที่ได้รับผลกระทบได้แก่คลองผงเพงวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองคลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและวัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ทางด้านกรมชลประทานนะคะโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำค่ะจากอัตรา ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปรับขึ้นเป็น หกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะในอัตราวันละ ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นค่ะอีกประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรไปถึง หนึ่งเมตรแปดสิบ เซนติเมตรพื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งก็ได้รับผลกระทบนะคะได้แก่ตลาดน้ำต้นตาลตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีตำบลแก่งเสือเต้นตำบลหินซ้อนอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีและชุมชนวัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทางด้านกรมชลประทานโดยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้นะคะตอนนี้ค่ะก็มีการเร่งระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำกลางคลองหกวาสายล่างลงสู่คลองหกวาสายล่างแล้วก็เร่งระบายน้ำออกแม่น้ำนครนายกหลังเขื่อนป่าสักปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะก็ช่วยลดปริมาณน้ำที่จะไหลไปสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยาได้มากที่สุดค่ะ